น้องรับช่อกำลังใจจากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่ส่งให้น้องเนาะทุกคน นางน่ารักอะปายดื้ออะทุกคน ไม่อยู่เฉยเลยค่ะ alert มาก ดีดมาก ไม่มีนิ่ง แล้วใดๆคือ ช่อยกไม่ได้ค่ะคุณหนู อืม เอ็นดูในความพี่ เอฟ ซี บอกก็น้องเป็นผู้หญิงอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีคนยกช่อให้เป็นผู้ชายไง เขาก็เลยบอกว่า อ้าว พี่หมียังยกได้เลย ก็พี่หมีเป็นผู้ชาย นางเขินจ้า อืม นางเขินไปไปวิดีโอ เธอไม่อยู่นิ่งอ่ะทุกคน คือดีดมาก alert ตลอด นางน่ารักตะโมตะมิไปไปโอดิโอทุกคน เธอทำไมน่ารักจังเลยเนาะ ว่าไหม หรือเราชอบเขาคนอื่นที่ไม่ชอบเขาก็อาจจะแบบเฉยๆไง แต่ด้วยความที่เราติดตามเขามานานเราเห็นเขาการพัฒนาของเขามาตลอดมันก็เลยมีความน่ารักกับเราเสมอเนาะ
อันนี้ my mother แม่เอ๋ย dancing I love you ใช่ไหมพ่อ หนูบอกแล้วพ่อ หนูเก่งภาษาอังกฤษมาก เพราะว่านายสนามเป็นคนมาเลเซีย อ้าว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 โอ้ thank you thank you yeah ที่เป็นหาดใหญ่ yeah ที่เป็นหาดใหญ่ thank you อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ มามีตุ๊กตา พี่มาขาว ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงสุขภาพหน้าผมแล้วครับ อะไร
พี่น้าขาวเหรอแป้ง
อ้าวตรงนี้เหรอ เฮ้ โอ้ยเป็นไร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  เจออะไรอ่ะ ผมก็ โอเคแล้ว
ย้อนแสงปะ ย้อนแสงปะ ย้อนแสงนู่นปะ
โอ้ยหนักหนักหนัก ไม่ว่าจะเข้าเส้นใจเส้นชัยหรือเป็นที่เท่าไหร่พวกเราก็ภูมิใจที่สุดแล้วเพราะตลอดทางที่ผ่านมาน้องปายขับด้วยหัวใจไม่ใช่แค่แรงม้า ใช่ครับ ใจของแฟนคลับ ก็จอดอยู่ข้างๆสนามร้องไปเสมอนะครับจากทีมเฉพาะกิจ ใช่ ขับด้วยหัวใจเลยไม่ได้อะไรเลย
ก็ได้ใจไง
ใช่
เออ หนึ่งสอง
ตั้งแต่ขับเข้าพิษมาทุกคนทำแบบนี้ผมทุกคนเลย สภาพรถเละมาก ทีแรกจะเข้าพิษ
ติดไมค์ให้ไป
ทำไงอ่ะ อ๋อติดไหมเอาให้ ไปติดไมค์ก่อน
ไม่ได้ขี้เกียจแค่รถมันอาจจะไม่ไหว ไม่ได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงข้างหน้าไงอันตราย บอไปถามรถผมเป็นไงบ้างพี่รถผมเป็นไงบ้างผมไม่รู้เรื่องเลยว่ารถมันเป็นยังไงไง แต่ก็โอเคดี เอ้า ใครโอ้ โอ เอ็ม จี ภูมิใจในตัวน้องปายมากๆนะจากป้าติ๊ก
มองนี้จ้ะ
แม่ครัวบอกว่าแม่ครัวไม่มีช่อให้ แต่มีกระเพาะปลาให้เก้าถ้วย
ให้เก้าถ้วยเลยเหรอ
น้ำแดงอยู่ตรงนั้นนะ
ขอบคุณว่ะ แม่ เก่งแล้วเนาะแม่
แล้วแม่ขาอ่อนอ่ะ
ขาอ่อนยังไง
ตอนที่เขาเหาะเหาะหน้าเรากันไง
เหรอ
อยู่ตรงข้างหน้าพอดีเลย อยู่ทางโค้งที่เขา
ดีนะ ได้ที่เก้าไม่ได้เก้าถ้วย ดีหนูไม่ได้ที่หนึ่งนะแม่
ถ้วยเดียวก็ตอนแรกเตรียมหม้อให้หนึ่งหม้อไง
รอ
ใช่
โอ๊ยเกือบเกือบ
เออเข้าได้แล้วโอเคเด้งหันออกมาทางนี้เออโอเคนั่นแหละนั่นแหละ
Thank you บริษัทมีปลายจำกัดปายปายโอริโอ การแข่งรถคือความฝันของปาย และก็เป็นความฝันของมิมิด้วย ขอบคุณที่ทำให้ความฝันของเรามีลมหายใจ รักปายไม่มีจำกัด Thank you ปรบมือ